กลางมหาสมุทรแอตแลนติกที่หนาวเย็นนะครับ การเผชิญหน้ากันของเรือบรรทุกน้ำมันปริศนาแค่ลำเดียวกำลังจะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของวิกฤตการณ์ครั้งใหม่ระหว่างชาติมหาอำนาจ นี่คือเรื่องราวของการไล่ล่าเชื้อทึก ที่มีเดิมพันเป็นความมั่นคงของโลกเลยทีเดียว คำถามที่หลายคนทั่วโลกกำลังจับตามองเลยก็คือทำไมเรือบรรทุกน้ำมันแค่ลำเดียวเนี่ยถึงต้องได้รับการคุ้มกันจากเรือดำน้ำของมหาอำนาจอย่างรัสเซีย ในขณะที่กำลังถูกไล่ล่าโดยหน่วยยามฝั่งของสหรัฐ เบื้องหลังเรื่องราวนี้มันมีอะไรซ่อนอยู่กันแน่ แล้วทำไมเรือลำนี้ถึงสำคัญขนาดนั้น วันนี้เราจะมาค่อยๆ คลี่ปมปริศนานี้ไปพร้อมกันครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่สถานการณ์ล่าสุดเลยดีกว่า ตอนนี้เนี่ยกลางมหาสมุทรแอตแลนติกตอนเหนือกำลังเกิดเกมวัดใจที่ต้องบอกว่าตึงเครียดที่สุดครั้งหนึ่ง ระหว่างสองมหาอำนาจเลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับ มีเรือบรรทุกน้ำมันปริศนาลำหนึ่ง ที่ถูกสหรัฐไล่ตามมาหลายสัปดาห์แล้วกำลังมุ่งหน้าเข้าไปใกล้กับน่านน้ำของไอซ์แลนด์ และนี่แหละครับ คือจุดที่ทำให้ทุกอย่างมันตึงเครียดขึ้นมาทันที เพราะมีรายงานว่ากองเรือของรัสเซียได้เข้ามาให้ความคุ้มกันเรือลำนี้แล้ว กลายเป็นการเผชิญหน้ากันซึ่งซึ่งหน้าเลย แต่ว่าก่อนที่เราจะไปถึงจุดที่มันเผชิญหน้ากันเนี่ย เราต้องย้อนกลับไปดูที่มาที่ไปของเรือลำนี้กันก่อนครับ ว่าอะไรที่ทำให้เรือที่ดูเหมือนจะธรรมดาลำหนึ่งกลายเป็นศูนย์กลางของความขัดแย้งระดับโลกไปได้ เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มต้นจากคำคำนี้ครับ กองเรือเงาหรือ Shadow Fleet พูดง่ายๆ มันก็คือเครือข่ายเรือบรรทุกน้ำมันที่ปฏิบัติการกันแบบนอกเรดาร์เพื่อช่วยให้ประเทศอย่างรัสเซีย อิหร่าน แล้วก็เวเนซุเอลา สามารถขนส่งน้ำมันได้ โดยที่ไม่ต้องผ่านการตรวจสอบ หรือมาตรการคว่ำบาตรระหว่างประเทศนั่นเองครับ พอมาดูเส้นทางของเรือลำนี้ก็จะเห็นเครือข่ายที่ซับซ้อนเลยครับ คือมันเริ่มเดินทางจากอิหร่าน ข้ามมหาสมุทรไปรับน้ำมันที่เวเนซุเอลา แล้วตอนนี้ก็คาดกันว่ากำลังมุ่งหน้าไปที่ท่าเรือมูมันสกับของรัสเซีย นี่มันคือสามเหลี่ยมแห่งการหลบเลี่ยงมาตรการคว่ำบาตรของจริงเลย และนี่ก็คือประวัติของมันครับ เรือลำนี้เนี่ยเดิมทีมีชื่อว่า Bella วันหรือ Bella หนึ่งนะครับ ถูกกระทรวงการคลังของสหรัฐขึ้นบัญชีดำคว่ำบาตรตั้งแต่เดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ นั่นเลย เพราะว่ามีข้อกล่าวหาว่าไปพัวพันกับการขนส่งสินค้า ให้กับบริษัทที่เชื่อมโยงกับกลุ่มฮิสบอลลอห์ เอาละครับ พอเรารู้ที่มาที่ไปของเรือลำนี้แล้ว ทีนี้ละครับ มาถึงฉากไล่ล่าระทึกข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกกันบ้าง นี่คือเกมแมวจับหนูในสเกลระดับโลกของจริงเลย แต่ความน่าทึ่งของเรื่องนี้คือ ความพยายามหนีของเรือลำนี้ครับ คือมันเริ่มจากการขัดขืนไม่ให้เจ้าหน้าที่สหรัฐขึ้นไปตรวจค้น จากนั้นก็จัดการแปลงโฉมตัวเองใหม่ทั้งหมดกลางทะเลเลยครับ ทั้งเปลี่ยนชื่อเป็นมาริเนรา ทาสีเรือใหม่ แถมชักธงรัสเซียขึ้นเสา แล้วก็ไปจดทะเบียนเข้ากองเรือรัสเซียแบบสายฟ้าแลบค่ะ ก่อนที่รัสเซียจะออกโรงปกป้องอย่างเป็นทางการ โอ้โห นี่คือปฏิบัติการที่วางแผนมาอย่างดีเลยนะครับ และนี่คือจุดที่เรื่องราวมันไม่ได้เป็นแค่การไล่ล่าธรรมดาอีกต่อไปแล้วครับ แต่มันกำลังจะกลายเป็นการเผชิญหน้ากันทางทหารแบบเต็มรูปแบบ เมื่อทั้งสองฝ่ายเริ่มเคลื่อนกำลังพลของตัวเองเข้ามาในพื้นที่ เราจะเห็นเลยว่าทั้งสองฝ่ายต่างก็วางหมากของตัวเองกันแล้ว ฝั่งสหรัฐก็ใช้เรือยามฝั่งกับเครื่องบินลาดตระเวน พี แปด คอยติดตามแบบไม่ให้คลาดสายตา ในขณะที่รัสเซียก็ตอบโต้ด้วยการส่งทั้งเรือรบและเรือดำน้ำเข้ามาคุ้มกัน พร้อมกับใช้ช่องทางการทูตและธงชาติของตัวเองเป็นเกราะกำบัง มีผู้เชี่ยวชาญเขาชี้ให้เห็นจุดที่น่าสนใจมากเลยนะครับ คือเส้นทางที่เรือลำนี้เลือกใช้เนี่ย มันผิดปกติมากๆ แทนที่จะผ่านช่องแคบอังกฤษที่มีเรือพลุกพล่าน กลับเลือกที่จะอ้อมขึ้นไปทางเหนือ ระหว่างไอซ์แลนด์กับไอร์แลนด์ ซึ่งเห็นได้ชัดเลยว่าเป็นความพยายามที่จะหลีกเลี่ยงการถูกสกัดกั้นนั่นเอง คำถามก็คือ แล้วทำไมเรือแค่ลำเดียว ถึงกลายเป็นเรื่องใหญ่ระดับโลกไปได้ คำตอบมันอยู่ในเกมภูมิรัฐศาสตร์ที่ซับซ้อนกว่าที่เราเห็นบนผิวน้ำครับ เพราะว่าเหตุการณ์แบบนี้เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้นครั้งแรกครับ ในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา มีเรือบรรทุกน้ำมันที่เชื่อมโยงกับเวเนซุเอลาอย่างน้อย สาม ลำแล้ว ที่เปลี่ยนมาใช้ธงรัสเซียเหมือนกัน นี่มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้วครับ แต่มันคือกลยุทธ์ที่กำลังก่อตัวขึ้น เพื่อท้าทายการควบคุมเส้นทางการค้าของโลก สิ่งที่รัสเซียกำลังทำอยู่ตอนนี้นะครับ คือการใช้ธงชาติของตัวเองเป็นเหมือนกับเกราะกำบังทางกฎหมายให้กับเรือเหล่านี้ การที่เรือชักธงรัสเซียขึ้นเนี่ย มันก็เท่ากับการประกาศว่าเรือลำนี้อยู่ภายใต้อธิปไตยของรัสเซีย เพราะฉะนั้นการที่สหรัฐจะเข้าไปสกัดกั้น ก็กลายเป็นเรื่องที่สุ่มเสี่ยงทางการเมืองอย่างมหาศาลเลย เดิมพันในเกมนี้มันสูงมากจริงๆครับ เพราะว่ามันเกิดขึ้นในช่วงที่ความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับรัสเซียกำลังเปราะบางสุดๆ จากสงครามในยูเครน นี่คือบททดสอบสำคัญเลยว่ามาตรการคว่ำบาตรของสหรัฐยังมีประสิทธิภาพอยู่ไหม และที่สำคัญมันยังเป็นการประกาศศักดาของพันธมิตรด้านพลังงานระหว่างรัสเซีย อิหร่าน และเวเนซุเอลา ที่กำลังร่วมมือกันสร้างระเบียบโลกใหม่ที่ไม่ต้องพึ่งพาชาติตะวันตก คำถามที่ตามมาก็คือ แล้วฉากสุดท้ายของเกมวัดใจครั้งนี้ มันจะจบลงยังไง ในขณะที่เรือมาริเนรากำลังมุ่งหน้าสู่น่านน้ำยุโรปเข้าไปทุกที โดยมีกองเรือรัสเซียคอยคุ้มกัน และสหรัฐก็จับตาดูแบบไม่กระพริบ คำถามสำคัญมันเลยไม่ใช่แค่ว่าเรือลำนี้จะไปถึงที่หมายหรือไม่ แต่มันคือการไล่ล่าในเงามืดครั้งนี้ จะกลายเป็นชนวนเหตุให้เกิดความขัดแย้งที่เปิดเผยระหว่างสองมหาอำนาจหรือเปล่า นี่คือคำถามที่ทั้งโลกกำลังกลั้นหายใจรอคำตอบอยู่ครับ